ครับท่านผู้ชมมีสายด่วนเข้ามานะฮะจะขายรถ1คัน เป็น Mazda นะครับ CX-3 ปี 2016 สีแดง ตัวท็อปสุดเลยนะฮะบ้านเขาอยู่พระราม 5 นี่เองนะครับ ใกล้ๆกับเต็นท์เลยนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดู ถ้าสวยตามที่เขาบอกมาจบได้แน่นอนนะฮะ ราคาเบามากๆด้วยนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาใช้มือเดียวนะฮะไม่มีเฉี่ยวชนสีไม่เคยทำแล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีอยู่นะฮะ ได้ข่าวว่าไปจองรถป้ายแดงนะฮะแต่ไม่รู้ว่าไปจองรถอะไรที่งานมอเตอร์เอ็กโปนะครับทีมงานส่งเบอร์มาให้ส่ง contact มาให้เดี๋ยวผมจะไปดูเองเลยนะครับ CX-3 สีแดง 2.0 SP ตัวท็อปสุดปี 2016 สภาพจะเป็นอย่างไร จะจบกันหรือไม่นะฮะจะได้เสียกันหรือเปล่าตามไปดูครับ
ค่ะ
ติดต่อขายรถเนี่ยติดต่อใครไปครับพี่
ตอนแรกก็ติดต่อจาก ที่ไหนที่โชว์รูมผ่านชื่ออะไรนะน้องดีมเหรอ น้องดีม
อ๋อผ่านเซลล์ป้ายแดงไปใช่ไหม
อ่าผ่านเซลล์
อ่า
คือเซลล์ที่มอเตอร์โชว์
อ๋อไปได้รถที่มอเตอร์โชว์ใช่ไหมฮะอ๋อ
เนี่ยไปจองมอเตอร์โชว์
รับรถวันไหนครับเนี่ย
20ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนไปใช้รถอะไรครับพี่เน่ง
20 พี่ว่าพี่จะเปลี่ยนไปฟอร์ดเอเวอเรสต์ค่ะ
อ๋อโอเคใหญ่ขึ้น
อืม
ดีเซล
ดีเซล
คันนี้เคยมีอุบัติเหตุหนักๆมีชน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะฮะประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีอยู่
ไม่มี ชั้นหนึ่งอยู่
อ๋อต่อทุกปีเลย
ค่ะ
ได้ของดีนะฮะท่านผู้ชมวันนี้มาถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ CX-3 ตัวท็อป พี่เหน่งใช้รถ7 ปีนะวิ่งไป 100,000 กิโลถือว่าไม่เยอะไม่เคยทำสีเลยไหมครับพี่
ไม่เคยนี่สีเดิมสียังไม่ได้นั่นรถจอดในร่มตลอดไม่เคยตากแดดที่ทำงานก็มีร่มจอดไปถึงเช้าจอดเย็นกลับบ้านจอด
อ๋อโอเค อ๋อฮะ <laughs> วันนี้เราได้ของดีสวยมากครับเดี๋ยวถ้ามีคันอื่นจะขายก็เดี๋ยว ติดต่อทางเราได้เลยเดี๋ยวมาตีราคาให้ยันบ้านเลย
แต่นี่ก็เนี่ยขายให้ถูกนะเนี่ยเออ พูดถึงว่า
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
คนที่ได้ไปเนี่ย
<laughs> อืม
ถือว่าโชคดีเพราะพี่ใช้คนเดียว
ครับ อ่าฮะ
พี่ใช้คนเดียวเลย
คนที่ได้ไปฟังเลยนะครับพี่เขาบอกว่าโชคดีนะฮะใช้คนเดียว
<laughs> อืมใช้คนเดียว
มีรอยน้องสุนัขขูดนิดเดียวข้างหลัง พี่เน่งยืนยันอีกทีนะฮะว่าใช้มือเดียวนะครับไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเดียว
ค่ะรถคันนี้พี่เหน่งใช้มือเดียวไปทำงาน
ครับ
แล้วก็กลับบ้าน ไม่เคยประสบอุบัติเหตุแม้แต่เฉี่ยวอะไรมีแต่น้องหมาข่วนนิดเดียว
ต่อประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปี
ประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปีค่ะ
ฮะแล้วก็พี่เน่งอยากจะฝากบอกเจ้าของใหม่ว่าไงครับ
เจ้าของใหม่ที่ได้รถคันนี้ไปฝากดูแลด้วยนะคะ
ฮะ
โชคดีมากๆเลยที่ได้ไปไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยใช้ดีมากรถคันนี้ ใช้
เข้าศูนย์ทุกระยะไหมฮะ
ทุกระยะ เข้าทุกที่เขาเตือนมาพี่เข้าตลอดแล้วก็ไม่เคยยังไม่เคยซ่อมไม่เคยอะไรเลย ดีมากรถคันนี้
ได้ครับผมตัวแทนจากวิสารออโต้คาร์นะฮะต้องขอขอบคุณพี่เน่งนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ซื้อเรียกว่าขายรถดีๆให้กับเราไปขายต่อนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
<chuckles>
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ออกจากบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะฮะได้ของดีได้ของสวยกับเต็นท์อีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้กับเจ้า CX-3 2.0 SP ปี 2016 ตัวท็อปเบนซินนะครับ ตัวนี้ตอนที่ออกห้างป้ายแดง 1 ล้านกับอีก 49,000 บาทครับ นะฮะวันนี้ผมตั้งราคาเลย นะฮะกับรถสภาพดีแบบนี้ประกันภัยชั้นหนึ่งยังอยู่ นะครับ ปี 2016 ตัวท็อปไมล์ 100,000 คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเจ้าของใช้มือเดียวสีเดิมทุกชิ้นยังไม่ได้เก็บงานยังไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับ body สวยมากนะครับผมดูรอบคันแล้ว นะครับวันนี้ผมขาย 400,000 กับอีก 9,000 บาทครับ 400,000 กับอีก 9,000 บาทครับนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจ ต้องรีบเลยนะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ 091 557 7695 นะครับเบอร์ผมโดยตรง นะครับท่านผู้ชมรับสายได้ 24 ชั่วโมง มาดูภายในกันนะ ภายในก็โดยรวมเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยนะฮะไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเบาะหนังนั่งได้สบาย นะครับเบาะหนังสีดำพวงมาลัย multifunction นะฮะ รับสายวางสายได้นะครับแล้วนี่เห็นไหมมี Heads Up Display ด้วยเจ้าของเดิม นะฮะมีกล้องนะครับมีแค่รอยเจิมแป้งนะฮะบนหลังคาเล็กๆเท่านั้นนะครับ โหมดการขับขี่มีมาให้นะครับ มาพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกก่อน นั่งสบายพวงมาลัยจับ กระชับมือนะเป็นรถไม่ใหญ่ไม่เล็ก อเนกประสงค์นะฮะ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารนะฮะยังแน่นๆอยู่เลย โอ้อัตราเร่งการเปลี่ยนเกียร์ก็ ต้องบอกว่า smooth นะฮะ ใครได้ไปนี่เหมือนได้ของดีเลยนะ รถเยอะอ่ะท่านผู้ชมผมจะลองอัตราเร่งสักหน่อย นะครับ สาวๆท่านไหนนะฮะคุณผู้หญิงท่านไหนนะครับอยากได้รถ crossover เล็กๆนะครับอเนกประสงค์ไปใช้งาน สภาพดีประวัติดีก็ต้องคันนี้เลยนะครับไม่มีตำหนิไม่มีผมไม่รู้จะติอะไรเลย นะครับเนี่ยขับดีมากๆเลยนะครับ โดยรวมนะฮะคันนี้ ต้องบอกได้เลยว่าไปไวแน่นอนนะฮะขายเร็วแน่นอน นะฮะสภาพนี้ สุดยอดครับ ครับท่านผู้ชมถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเจ้าสุดหล่อคันนี้ CX-3 2.0 SP ปี 2016 รถบ้านแท้ๆ ไปรับถึงบ้านเลยเห็นไหมครับ วันนี้ผมขายแค่ 400,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาผมครับ ที่เบอร์ 091 557 7695 ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับสายได้ 24 ชั่วโมงครับ ต้องรีบเลยคันนี้ไม่ควรพลาดใหม่มากแล้วก็สภาพดีสุดๆ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com